นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกายเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภา
ธรรมะสวัสดีครับกัลยาณมิตรที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้อาจจะดูเป็นหญ้าปากคอก หรือว่าจะเป็นการนำมะพร้าวห้าวมาขายสวนสักนิดหนึ่งนะครับ แต่เอาเถอะครับ เราชาวพุทธรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม สวดมนต์แต่ละวันหรือว่าสวดมนต์ข้ามปีก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากครับ แต่บางท่านอาจจะสวดบทย่อบทใหญ่ สวดมนต์ทั้งบาลีและก็แปลเป็นภาษาไทยก็ได้ครับ เริ่มจาก อิมินาสการเรนะตังพุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ ตัง ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ มาตาปิตุ คุณังตังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะตังครูอาจาริยังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ ตัง เทวตานัง อภิปูชยามิ
สิริสัมปันโนโสภิโตมุนิพงฆโวกุมาร
ขาดไม่ได้ก็คือตั้งนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บูชาพระไตรสรณคมครับ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทะทะทะโรโรโรอะอะอะสะสะสะโซโซโซโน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 โมพุทธายะกล่าวคำขอขมาพระรัตนตรัยครับอุกสะวันทามิพันเตสพังอปราทังขมัทเมพันเต แล้วก็ตามด้วยพระคาถาของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธกรรมใดๆก็ขอให้เป็นอโหสิกรรมต่อกันด้วยอานุภาพพระสัมพุทโธ จากนั้นควรอย่างยิ่งที่จะอาราธนาศีลห้าครับ นั่นก็คือ ถ้าเราคนเดียวนี่ใช้อาหังพันเตนะครับอาหังพันเตวีสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจามิขออภัยครับพิมพ์ผิดนะครับ อหังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจามิตติยัมปิแล้วก็ตามด้วยปาณาติปานั่นนะครับ อทินนาทานากาเมสุมิจฉา มุสาวาทาสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิ ปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ จากนั้นก็บูชาพระรัตนตรัยครับ
ปัญชเรชินะปัญชรมาจามิวิหารันตังมหิตเล
พุทธังอายุวัฒนังชีวิตตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ
เตมหาปุริสาสภาเอเจวมันโตสุโภโตสุ
อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติ
โยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจรัง
ธัมมังอายุวัฒนังชีวิตตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ
ชยาสนากตาพุทธาเชตวา
สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ
อาราธโยพุทธา ทเวสตินายกาสเพปเตติตาไม
สังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคาราเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโย ปาหุเนโย ทักขิเนโย อัญชลีการณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
อานัน ราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสันเตปิติภาคาสมิงสุริ
เมื่อจบบทบูชาพระรัตนตรัยองค์ใหญ่แล้วนะครับ สิ่งที่ลืมไม่ได้ก็อยากจะให้ทุกท่านได้ อัญเชิญเทพไทยเทวาครับ ขัดสักคี ปริตวานเมตังสเมตตาพระทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจารูเปคิลิสิครตเตจันตลิเควิมานี ทีเประเถจคาเมตรุวนาคหานีเคหวัทุมหิเคเตภุมาจยันตุเทวา ชรถะระวิสเมยขะคันทพนาคาทิทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาทวูเมสุนันตุธรรมัสวนกาโรอายัมพัทันตา ธรรมัสวนกาโรอายัมพัทันตาธรรมัสวนกาโรอายัมพัทันตา จากนั้นสวดบทพระมหาจักรพรรดิครับหลายๆท่านคงได้นะครับ พระมหาจักรพรรดิก็ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสัง สังโฆยะถาพุทโมนะพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวลังคันทังสิวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิสเพพุทธาสเพธรรมาสเพสังขาปรปตาปเจกนันจะยังพลังอหันตานันจเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสอรหังพุทโธนโมพุทธายะ พุทธพุทธังสัจจวาจังอธิษฐามิธรรมธรรมังสัจจวาจังอธิษฐามิสังฆสังฆังสัจจวาจังอธิษฐามิ จากนั้นสวด พระคาถา หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ นะโมพุทธายะมะอาอูหรือโอมก็ได้นะครับนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา จากนั้นสวด พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าครับหรืออิติปิโสเดือนเตี้ย อิติ ปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสพุทธเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสพุทธเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ สวดพระคาถาบารมีสามสิบทัศ อิติปารมิตาติงสาอิติสัพพยูมากตาอิติโพธิมโนปโตอิติปิโสจะเตนะโม อิติปารมิตาติงสาอิติสัพพัญญูมาคตาอิติโพธิมโนปโตอิติปิโสจะเตนะโมอิติปารมิตาติงสาอิติสัพพัญญูมาคตาอิติโพธิมโนปโตอิติปิโสจะเตนะโมแล้วสวดพระคาถา ธรรมปูชาธรรมราชาบท เล็กครับนมนาโนโกนกะโกโอโนอานาคาอัง อุมิอมิมะหิสุตังสุนพุทธังอสุนะอะ นมนาโนโกนกะโกโอโนอานาคาอังอุมิอมิมะหิสุตังสุนพุทธังอสุนะอะ นมนาโนโกนกะโกโอโนอานาคาอังอุมิอมิมะหิสุตังสุนพุทธังอสุนะอะ แล้ว สวดพระคาถาอาวุธพระพุทธเจ้าครับ นะโมพุทธายะมะอาอุ อายันตุพลโตอิทะทานะสีลาเนขมะปัญญาสหวิริยคันติสัจจาทิฏฐานเมตุเปขายุทธายโวคันธอาวุธานีติ อายันตุพลโตอิทะทานะสีลาเนขมะปัญญาสหวิริยคันติสัจจาทิฏฐานเมตุเปขายุทธายโวคันธอาวุธานีติ อายันตุพลโตอิทะทานะสีราเนขมะปัญญาสหวิริยคันติสัจจาทิฏฐานเมตุเปขายุทธายโวคันธอาวุธานีติ จากนั้นสวดพระคาถาสื่อพระนิพพาน ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีครับนะโมพุทธายะมะอาอุ พุทธพุทธาพุทเทพุทโธพุทธังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะโมพุทธายะมะอาอุ พุทธพุทธาพุทเทพุทโธพุทธังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะโมพุทธายะ นะ มะอาอุ
มมาเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอ
บทใหญ่เลยครับชินบัญชรบทใหญ่ ก็ต้องนะโมสามจบก่อนนะครับไม่ทราบว่าจะทัน ตัวเคลื่อนหรือเปล่านะครับ นะโมโพธิสัตโตพรหมรังสีนะโมโพธิสัตโตพรหมรังสีนะโมโพธิสัตโตพรหมรังสีโอมสีสีพรหมรังสีนามาเต มหาเถรานุสโตมิตตังสุขังอันตรยังวินัสสันติภวันตุเมปุตตกโมระเพปุตตังธนกโมระเพทนัง อธิกาเยกายะยะยะเทวนังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมาราชโนท้าวเวสสวโนมรณังสุขัง อรหังสุขโตนโมพุทธายะโตสันโตวรธรรมนะโตสัทเนสเววรโตสังอากาสิชันตนังโตสุจิตังนมามิหัง ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวานังจตุสัจจาสพังละสังยีปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัตวิสตินายกาสเพปฏิติตามหังมัตเกเตมุนิสราสีเสปฏิติโตมหังพุทธมุทะเวโรจเนสังโฆปฏิติโตมหังอุริสภะกุณากโรหาตเยเมอนุรุโทสริปุโตจาทักขิเนโกโนโยวิตภาคสโมครโนจวามเกทักขิเนสวเนมหังอาสุงทลาโหลา กัสสโปจะมหานาโมอุปสงวามโสตเกเกสโตปิตภาคสมิงสุริยวะปพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุริปงคโว กุมารกัสสโปเถโรมหิสิจิตวรโสไมหังวัฒนินิจังปฏิทัสสิโคนากโรปุเนอังคุริมาโรจะอุปลินันทเสวรีเถราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสิติมหาเถราวิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนสาจนันตาสิรเตชันอังคมังเคสุสันติตา รัตนังปุระโตอสิทกินิเมตตาสุตกังทัชคังปัจฉโตอสิวามิอังคุรุมารกังขันธโมระปริตัญจะอาตานาติยะสุรกังอากาเสชะตนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานาวรสังยุตตาสตปากาลลังวัตปิตาริสัญชาตาภัยรัชตุปทวอาเสสาวินยังยันตุ อนันตชินตชินเตชะสาวสโตเมสกิจนะสทาสมุทปัญชเรชินะปัญชรมัชฌมิวิหารันตังมหีตเลสทาปริตุมังสเพเตมหาปุริสสภาอิเจวมันโตสุขโตสุรโข ชินานุภาเวนะชิตปัตถโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธมานุภาวะปริโตจรัมชินะปัญชเล ตี
ระสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทเวสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมาตะเกเตมุเนสราสิเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังปุเรสัพพคุณากโรหตเยเมอนุรุทโธสารีปุโตจะทักขิเนโกนัญโยปิติภาคาสมิงโมคาลาโนจวามะเกนาคิเนสวเนไมหัง
เบื้องหน้าท่านนี้คือ พระคาถาพระมหาจักรพรรดิ ของหลวงปู่ดูพรหมปัญโยวัดสแก ซึ่ง หลวงตาม้าซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านก็นำลูกศิษย์ลูกหาทั่วทั้งประเทศสวดนะครับ ท่านก็บอกว่าสวดได้ ร้อยแปดจบจะ สุดยอดเลยแหละครับ ถือว่าเป็นพระคาถาที่ รวมความศักดิ์สิทธิ์ไว้ในพระคาถาบทนี้ หลวงปู่ดูท่าน ให้ คำจำกัดความจำกัดความไว้มากเลยนะครับว่ามี พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพสูงมากครับ ผมก็สวดทุกเช้านะครับโดยเฉพาะเวลา กรวดน้ำ กรวดน้ำนี่ก็ใช้ได้นะครับสวด ก่อนที่เราจะกรวดน้ำฝากแม่พระธรณีครับหลังจากที่เราตักบาตรแล้ว อันนี้คือ หลวงปู่เสากันตสีโรครับ หลวงปู่เสานี่ท่านเจริญ พระกรรมฐานด้วย คำภาวนาพุทโธสอนลูกศิษย์ลูกหาให้ภาวนาพุทโธอย่างเดียวนะครับ นั้นวันนี้ หรือการสวดมนต์ทุกวันก็ดีนะครับสวดข้ามปีก็ตาม หลังจากที่เราสวดมนต์แล้วนี่สิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือ จะต้องปฏิบัติพระกรรมฐาน เจริญสมาธิภาวนา ไม่ว่าจะเป็นสมถกรรมฐานหรือว่าวิปัสสนากรรมฐาน เจริญมรณสติเจริญ จาคานุสติเจริญพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ เทวตานุสติครับ ต่อไปสวดพระคาถา พระพุทธเจ้าชนะมารครับ ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตครับ ตั้งนะโมสามจบแล้วก็นะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตตยานะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตตยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ปัญจมาเรเชโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสสิ ธรรมจักกังปวัตยิเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชะยะมังคลัง
มหิตะเลสทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริส
สมเด็จพระญาณสังวร สกลมหาสังฆปรินายกท่านก็เป็นลูกศิษย์ สายหลวงปู่ มั่นภูริทัตโตภาวนาพุทโธเช่นเดียวกันนะครับ
ภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจารามิชินปัญชเร
เบื้องหน้าท่านนี้คือ ภาพถ่ายหลวงพ่อปานโสนันโท วัดบางนมโคนะครับ พระคาถาของท่านมีเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอวังราชสีโหมหานทังสีหนากังสีหานเมสิรเตชนะนามะอาราชสีโหอิทธิพระพุทธังรักษาสารพัดศัตรูอปราชยังอิทธิพระธรรมังรักษาสารพัดศัตรูอปรายังอิทธิพระสังฆังรักษาสารพัดศัตรูอปรายังหรือข้างหน้าท่านนี้ครับอิรชากตารสาติหังจาตุริทังปิสัมโรปุสัตพุทธโสมนักกลิถาโทพระสัมสัมวิสัทเทวคะพุทธปันตุธรรมวคะวาโทโนอะมะมะวาอวิสุนุสสานุตินี่คือพระคาถาเกราะเพชร ของหลวงพ่อปานนะครับเป็นพระคาถาที่สมเด็จรุ่นจำปาสักท่านใช้มาตลอดพระคาถาสวดเรียกทรัพย์ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับที่จริงก็ตั้งแต่อธิอธิที่ที่อากา อธิอากะเลยนะครับแต่ไล่มา ตรงช่วงกลางนะครับก็คือ สิทธิพุทธังปิยังมะมะผู้คนไหลมานิชาลิติสิทธิธรรมัง ปิยังมะมะเข้าของไหลมานิชาลิติสิทธิสังฆัง ปิยังมะมะเงินทองไหลมานิชาลิติฉิมพรีจะมหาลาพังพระวันตุเม พระคาถาพ่อแม่ธรณีปฐวีธาตุครับผมใช้ บทหนึ่งซึ่งเป็นพระคาถาของหลวงปู่รูปหนึ่งที่ท่านเป็นพระธุดงค์นะครับ แถวกาญจนบุรี นี่ของหลวงปู่ขาวครับทิตะศรีลานี่ครับท่านจำไปนะครับ ผม ศึกษาก็พยายามตามนะครับว่าของหลวงปู่ ท่านเจ้าคุณนอใช้ของท่านใดเพราะว่าก็มีความแตกต่างกันบ้างครับเนี่ยทีละทีลามันทโลสีกสีลาคาราลาสติโสจะนะมะอาอุอิติปิโสภควาอิตินะครับ อันนี้บทนี้เป็นบทที่ พระ หลวงปู่ครูบาท่านไปได้มาจากในถ้ำ ไปเจอในถ้ำลึกเลยนะครับท่านจดมาให้ ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมท่านได้สวดต่อ นี่ท่องพระคาถาพาหุงมหากาครับ ผมก็นำมาให้ท่านดูไม่ทราบว่าจะตรงหรือเปล่าถ้าไม่ตรงต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับพาหุงสหัสมพินิมนะครับ อุทิตาวิทันตังคลีเมขลังอุจิตโขลาสเสนมารังธานาทิธรรมวิทนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ สวดคนเดียวเมนะครับสวดหลายคนก็เตครับ ยาวไปถึงโน่นครับบทที่แปดนะครับ นั่นคือ บทที่แปด อันนี้มาถึงบทที่หกใช่ไหมครับสัจจังวิหายมริสัจจักรวาลเกตุง บทที่แปดนี่ทุกขาทิฏฐพุทธเคนสุทัตถหัตถังพลัมวิสุทธิชุติมิธิปกาพิธานังยานาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิและตามด้วยมหาการุณิโกนาโถยิตาสัพพะเนนังปุเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมัตตบังเอเตนะสัจวัชเชนโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธังอคปตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุตโตจะสุยถังพรหมจายปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณีทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเถปทักขินีภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีพระวันตุเมนี้ เป็นคาถา พุทธนาฤชานะครับที่ หลวงปู่สุวัดประคองมะขามเท่าซึ่งเชื่อว่าท่านได้จากหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ ท่านให้กับ หลวงพ่อสำเนียงอยู่สถาพรซึ่งเป็น โอรสของ เสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเกียรติอุดมศักดิ์ครับ แต่แล้วท่านบวชท่านบวชจน มรณภาพเลยนะครับ พระคาถาก็มีว่า ณฤชากุตยปณิโสปกันจัสสวรังวลังลืมหันตานามามิหังกรินอัครานิชาตานิอุณาโลนาถังเพชตังหุติอสังวิสรุปุสะภะสัตตุโนพุทโธผมต่อนะครับว่าอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะด้วยครับใหม่นะครับ นะโมพุทธายะณฤชากุตยปัญจริโสภกันจะสวรังวรังลืมหันตานามามิหังกรีนิอัครานิชาตานิอุณาโลนาถังเพชตังหุติอสังวิสรุปุสะภุพะสัตตุโนพุทโธ อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ แล้วสวดพระคาถายอดพระ ยอดพระกันพระไตรปิฎกครับ ก็อิติปิโสภควาเรื่อยไปนะครับอิติปิโสภควะจะโสภควาอิติปิโสภควะจะโสภควานั่นครับ
โย พุทธา ทเวสติ
หลวง พ่อฤาษีลิงดำครับ พระธาตุท่าน อดีตท่านเป็นพระธาตุกลายเป็นพระธาตุด้วยนะครับ ท่านถือสายพุทโธของหลวงพ่อปานโสนันโทครับ พระอาจารย์ของท่าน คาถาที่ท่านให้ไว้พวกเราไม่ควรลืมคาถาเงินล้านครับ ตั้งนะโมสามจบใช่ไหมครับแล้วก็ สัมปจิตฉามิสัมปจิตฉามิสัมปจิตฉามิ นะสังสีโมสังสีโมนาสโมนาสังโมนาสังเสนาสังสีโม พรหมาจะมหาเทวาสพยคาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเม มหาปุญโญมหาระโพพระวันตุเมมิเตภาหุอติพุทธมาอุ นะโมพุทธายะวิรัตโยวิรโคนายังวิริหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิริอิทิโยพุทธสะ มานีมะมะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉมิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ นะครับ พรหมาจะมหาเทวาสพยคาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาระโพภวันตุมิเตภาหุอติ พุทธมาอุ นะโมพุทธายะวิรัตโยวิรโคนายังวิริหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิริอิทิโยพุทธสะมานีมะมะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉันมิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ
โว กุมารกาสโป
หลวงพ่อคูณฤทธิโธก็หลายบทนะครับพุทธังโหมธรรมังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาศสันติ พุทธังโหมธรรมังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาศสันติ พระพุทธังนบไกลเข้ามาอยู่ในตัวกูให้แคล้วคลาดศัตรูวินาศสันติ ธรรมังนบไกลเข้ามาอยู่ในตัวกูให้แคล้วคลาดศัตรูวินาศสันติ สังฆังนบไกลเข้ามาอยู่ในตัวกูให้แคล้วคลาดศัตรูวินาศสันติ พุทธังสัตตรัตนมหาปะการังสรณังคัจฉามิธรรมังสัตตรัตนมหาปะการังสรณังคัจฉามิสังฆังสัตตรัตนมหาปะการังสรณังคัจฉามิ พระคาถาโพธิบาทครับในเบื้องหน้าท่านครับเป็นพระคาถาของ หลวงปู่ฟั่นอาจารโรศิษย์เอกหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตครับ ก็มีตั้งแต่บุรพารสมิงพระพุทธคุณังบุรพารสมิงพระธรรมเมตัง บุรพารสมิงพระสังฆานังทุกขาโลคะพยังวิวันเชียสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สนิทจันไรวิวันเชียสัพพทานังสัพพราพังววันตุเมรักขันตุสุรักขันตุแล้วก็เปลี่ยนบุรพารสมิงเป็น อัคเนรสมิงทักษิณรสมิงหรดีรสมิง ปัจจิมรสมิงพายัพรสมิง อุดรรสมิง อีสานรสมิง ปัทวีรสมิงและก็อากาศรสมิงครับ
ชทนา
แล้วอย่าลืมตามด้วยพระคาถา อิติปิโสแปดทิศครับอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วนัตตาราชะสีมานาเขเตสมันตาสะตโยชนะสตสหัสนิพุทธชาระปริเขเตรกันตุสรกันตุจากนั้นก็เปลี่ยนพุทธะเป็นปัจเจกพุทธะ ธรรมะ และก็สังฆะครับ
ชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมาจังหิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเล
อยากให้ท่องพระคาถาปิดของหลวงปู่สุขวัดประคลองมะขามเฒ่า มอบให้กับ เสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ด้วยนะครับนั่นก็คือณปัดโมปิดพุทธปราณีธาเมตตายะยินดีสรรพสิ่งสำริดประสิทธิ์ได้ดังจำนงด้วยพระบารมีพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์นโมพุทธายะนะมะปะทะจัปปะกสะมะอาอุณปัดโมปิดพุทธปราณีธาเมตตายะยินดีสรรพสิ่งสำริดประสิทธิ์ได้ดังจำนงด้วยพระบารมีพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์นโมพุทธายะนะมะปะทะจัปปะกสะมะอาอุณปัดโมปิดพุทธปราณีธาเมตตายะยินดีสรรพสิ่งสำริดประสิทธิ์ได้ดังจำนงด้วยพระบารมีพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์นโมพุทธายะ นะมะปะทะจัปปะกสะมะอาอุ
กตาพุทธาเชตวา
จากนั้น เมื่อจบพระคาถาแล้วนะครับอย่าลืมครับ นั่งสมาธิเจริญสมาธิภาวนาครับ ขอสักสิบนาทียี่สิบนาทีก็ได้ครับ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ อาราธนาพระกรรมฐานสมาทานพระกรรมฐานครับ อิมหังภควาตุมะกังปริจัตฉามิอิมหังภควาตุมะกังปริจัตฉามิอิมหังภควาตุมะกังปริจัตฉามิ อิมังกัมมัฏฐานินิพพานะปัจจโยโหตุอุกาสะอุกาสานาโอกาสปัจนี้ข้าพเจ้าจะขอสมาทานเจริญสมาธิภาวนาขอพระสมาธิและพระวิปัสสนาญาณจงมาบังเกิดมีในขันธสันดานของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะตั้งสติไว้ที่รูปนามปัจจุบันหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้สามหนเจ็ดหนร้อยหนพันหนตั้งแต่บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไป เมื่อเสร็จสิ้นแล้วครับ เจริญทั้งสมถะและก็วิปัสสนากรรมฐานแล้วกราบลาพระรัตนตรัยครับก่อนกราบลาพระรัตนตรัยก็อย่าลืม อย่าลืมนะครับนั่นก็คือ อุทิศส่วนกุศลให้กับ บรรพชนบุพการีก่อนนั้น ก็แผ่เมตตาให้กับตนเองครับแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดแก่เจ็บตายร่วมกันกับเราอหังสุขิโตหูมินิทุโขหูมิอเวโรหูมิอัปยาปโชหูมิอนีโคหูมิสุขิอัตนังปริหารามิสัพเพสัตตาสุขิตาหุนตุนิทุขาหุนตุอเวลาหุนตุอัปยาปชาหุนตุอนีคาหุนสุขิอัตนังปริหารันตุครับกราบขอบพระคุณทุกท่านมาด้วยความเคารพครับธรรมะสวัสดีครับ
โสภิโตมุนิ